ผู้ใดเขาบอกว่าผู้ใดที่ได้ผัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งแม่นบ่การดูแลของผัวกับเมียน่ะ
โอ้ย
เป็นแนวที่ดีเด้อผัวดีนี่สิบ่ห่วงเมียจักอย่างเลยสำหรับข่อยเด้อพี่น้องเด้อแม่เรไรเด้อผัวดีเราบ่กินยาบ่สูบการพนันบ่เอาบ่เคยห่วงข่อยจักเที่ยเลยบ่เคยว่าสิมาใส่เมียอันนั้นอันนี้ถ้วยกับผัวล้างผ้ากับผัวซัก สิอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะนึ่งข้าวเฮ็ดให้กินให้เมียพร้อมเราดีดีอันนี้คือข่อยชื่นชมเลยเด้อผู้ใดที่ว่าได้ผัวดีเขาก็ว่าซ้ำถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อค่ะผัวแม่เรไรบ่เคยยากนำเลยแต่ละมื้อบ่เคยว่าอันนี้ได้ได้ย้ายอันนั้นได้ได้ย้ายบ่เฮ็ดเห็นบ่ใส่ปุ๋ยเขาก็เฮ็ดผู้เดียวให้เมียนั่งเล่นโอ้ยสบายอันนี้นอนหัวตะตื่นเด้อพี่น้องนอนหัวตะตื่นก็เลยว่าโอ้ยลุกขึ้นมาเล่นจักหน่อยก่อนนี่นอนหัวตะตื่นสบายสบายอยากกินก็ได้กินฮอดเวลาผัวก็เฮ็ดให้กินอยากนอนก็ได้นอนฮอดเวลาผัวก็ปูบ่อนให้พร้อมกางมุ้งให้พร้อมเด้อผู้ใดที่มี
ยายเอาน้ำมากินได้ไง
เออข่อยเว้า
น้ำนี่เดียวเนี่ย
เออ เราดี
โอ้ยแวะๆอยู่หั่นน่ะ
เราบ่เคยคิดยากนำเมียเราบ่เคยคิดว่าเมียกูสิเฮ็ดเวียกบ่นอเมียสิยากบ่นอเมียสิมีแต่ว่ายายเจ้านอนพักผ่อนเด้อเพิ่นน่ะ ดีคักๆนะผู้ใดที่บางคนข้างบ้านเพิ่นยังอิจฉาเลยเด้อ <laughs> เพิ่นว่าเฮาได้ผัวดีแม่เรไรได้ผัวดีพะนะอันไปวัดเขาเจ้าก็ย่องเนี่ย <laughs> เจ้าคือได้ผัวดีแต่ยายพะนะอันนั้นมันเป็นน้ำผลบุญวาสนาไผมันเนาะพี่น้องเนาะบุญเก่าจำได้ว่าตะปางมักกัน <laughs> อธิษฐานว่าสาธุเด้อได้ผัวผู้ฮู้ให้ได้สู้ผู้ดีพะนะ ได้อีหลีว่าบัดเนี่ยโอ้ยคำอธิษฐานเป็นจริงโอ้ยหาใส่พอ <laughs> พูดน่ะเฮ็ดเวียกทวนๆบ่เคยใส่เมียเลยบ่ยากจักเที่ยดีคักดีคักหายากเด้อพี่น้องเด้อแนวเนี่ย ย่าก็ดีพี่สาวเพิ่นก็ดีเพิ่นละมัก
สิฝอยอีกโดนบ่วันเถอะ ก็เจ้าว่ากูหิวน้ำ
อิหยังก็เฒ่า
ไปเอาน้ำมากินเด้อดู ข้าจะเว้าอยู่หั่นน่ะ
เจ้าอยากหยังก่อนนะเฒ่า
อยากกินน้ำถึงตัว
โอ้ยกินคนละ
มืดไหลเถอะเนาะ เร็วๆเป็นบอกเจ้าว่าคนหิวบ่ ฝอยอยู่หั่นน่ะ เออ
มันหันหยอกหยอกข่อยติเฒ่า
เออหยอก โอ้ยเงือดไหล นอนลุกขึ้นแล้วเว้าโลด โอ้เจ้านี่เนาะ จังขยันเว้าคักแท้คำตัวแม่นเจ้าขยันเฮ็ดเวียกซอยข่อยคือจังเจ้าเว้าเนี่ยมันคือสิดีกว่านี้ข่อยว่าเนี่ย
อันที่ข่อยเว้าว่างหันเด้ซั่นน่ะ
เว้าหยังอะ อันมีแต่ฝอยนั่นน่ะ โอ้ยน้ำท่วมทงผักบุ้งหลงเหลงอะเนาะ อืม
ตายเถอะ เอาอีกกิน มันสิได้ใจเย็นๆเฒ่า บัดทีนี้ข่อยนอนต่อแม่นบ่ ฮะ
จะแม่นอยากนอนเนาะ แล้วมันไข่คือลูกโป่งนี่ สิมานอนอยู่ ไปหว่านปุ๋ย
อุ๊ย ให้ข่อยไปหว่านปุ๋ยติ
เออ
เอามา
เอา ข่อยเพียนอนบัดเนี่ย สามีที่ดี
เจ้าทำท่าเว้าเล่นติเฒ่า
บ่เว้าเล่นดอก เว้าอีหลีนั่นล่ะ ไปพุ้น พุ้นน่ะ หว่านพุ้นน่ะ ไปหว่านไกลๆ พุ้นน่ะ บ่หว่านอิหยังแต่หม่องเก่า คนหม่องคนหว่านแล้วนี่ ว้าย เว้าอยู่หั่นน่ะ จักว่าเว้าอยู่ไหน จักว่าเว้าอีหยังเอาโลด
นี่ คือว่าจั่งซั่นวะ
งึดหลายเว้ย